เรื่องเล่าจากคนเจนเอ็กนะครับวันนี้จะเล่าเรื่อง อดีตนะครับนะตอนสมัยที่กับผมยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่เมื่อสี่สิบหรือห้าสิบปีที่แล้วนะครับนะเรียนอยู่ประมาณป สาม ป สี่เนี่ย กางเกงเปียกนะครับนะสมัยก่อนนี่มีชุดนักเรียนชุดเดียวนี่ใส่กันทั้งห้าวันเลยนะครับ ดังนั้นก็เมื่อกางเกงเปียกนี่เตารีดก็ไม่มีนะครับนะแม้กระทั่งเตารีดที่เขาใส่ถ่านร้อนๆเนี่ยถ่านที่ หุงข้าวเนี่ยครับ ถ่านหุงต้มเนี่ยครับก็ไม่มีนะครับดังนั้นไม่เคยรีดผ้านะครับนะทีนี้เมื่อกางเกงเปียกเช้าวันนั้นคุณครูนันจำได้เลย ก็เมื่อก่อนหุงข้าวนะครับจะหุงด้วยไม้ฟืน ดังนั้นก็วิธีที่จะทำให้กางเกงแห้งนะครับก็เอาไปผิงที่เตาหุงข้าว พอไปผิงแล้วบังเอิญครูนันยังเด็กนะครับนะก็เลยลืมพอลืมปั๊บกางเกงไหม้เลยพอกางเกงไหม้มันก็ทะลุทะลุแต่เป็นแผลไม่ใหญ่นะครับนะก็ไปโรงเรียนก็อายเพื่อนแก้ปัญหายังไงดีนะครับความคิดของเด็กก็ไปฉีกผ้าถุงแม่นะครับมาปะแล้วก็หาดเย็บอะไรเรียบร้อยไปโรงเรียนกลับมาตอนเย็นนะครับนะคุณแม่เห็นกางเกงขาดก็บอกคุณแม่ตรงๆนะครับว่าเปียกแล้วก็เอาไปผิงไว้ที่เตาหุงข้าว คุณแม่ตีสิครับนะเพราะสมัยก่อนนี่พ่อแม่นี่เลี้ยงลูกนี่นะครับนะรักไว้ผูกรักลูกไว้ตีจริงๆนะครับลูกผิดอะไรตีทั้งนั้นนะครับ <laughs> นั่นนี่คือประสบการณ์ ของครูนันนะครับในในอดีตมาเล่าสู่กันฟัง